เออ
<coughs> มา
โอ้โหไม่ได้เจอนานนะเนี่ย
ยูจิกับอากิ
โอ้โหยูจิกับอากิชื่อไม่เหมือนกัน
เอายูจิแม่งก่อนเลย โอ้โหโอ้โห
อีรัตแอคแท็ก อืม
กูมองไม่เห็น
มา โอ้ยนี่ไง
โอ้โหเออ
นี่ไง รถระเบิดอืมเป็นไง
เฮ้ยเฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เป็นไงแรงไหม
ลงลง โอเคแตกหนึ่ง
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวกู ไม่แบ็คแฟตฮะระวังของ
มันเล่นเป็นที่ไหนนะ
มันเล่นไม่เป็นอุ้ยคีอาร์ตแอคแท็ก
โอ้โหช้าไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กดระเบิด อืม
อืม
กดระเบิดกดระเบิด
อินฟินิตี้ดาวสลัม อืม
เรียบร้อยฮะ
ตา ย
double kill กูยังไม่ได้ตายเลยนะ โอ้ยโอ้ยหลบอย่างง่ายเลยอ่ะ
อุ้ย
ใครว่ามันกากใครว่ามันโหดวะ
ปล่อยมาก่อนเนาะ
เอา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 มันทำอะไรวะเนี่ย
เอาเอาเอาอะไรอะไรของมันอ่ะ
อ๋อกลัวแล้วเหรอ
เอามาดิเอามาดิ
โอ้ยอือหือ คีอาร์ตแอคแท็ก
มันเล่นกู
มามาอืมกดระเบิดนะ กดระเบิดนะ โอ้ยดาวใจดำ
อืม
อืม อ๋อกูหมดแล้วอะ ไอ้บับเบิ้ล กาดแตก อืม อืม
อืม
อืมเรียบร้อย เป็นไง
ตายแล้วเหรอ
ไอ้บับเบิ้ล
これで君の世界
ตูมเรียบร้อยฮะเป็นผงเลย
โอ้ยมันเล่ามึงว่ะ ไอ้ใจแรงน้อยมันกาเกียรมันจะหมดละ
โอ้โหกูอือ กูน่าจะตายว่ะเพื่อน ไม่รอด
พักก่อน
เฮือ
เจ๊
กูรู้ว่าเห็นหนึ่งหนึ่ง กูนึกว่าเทพเคนไฟ อุ้ยมันเอากู คีอัตแอค
อุ้ยมันเหมือนเหมือนมันเอาจริงแล้วว่ะ โอ้โห
โอ้ ช่วยมึงอะ ระวังไกล
คุมโซนไว้คุมโซนไว้ เฮ้ยมันจะสลาตันคนแล้วฮะ เอาละ
อืม
อืม เอาดิเอาดิเออแค่นั้นเนี่ย
จบ อ๋ออ๋ออ๋อ
อาบู
ระวังลูกเตะโคโนฮะ
สาตันคุณนะ
อืมกาแตกกาแตกซะแล้ว
โอ้โหอันนี้หลบไปได้อะ สุดยอดมากครับแชมป์
โอ้ อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อกดระเบิดนะมึงกดระเบิดนะ ระเบิดกูแรงนะ พีอาร์แอคแท็ก
ตีไม่ดันนะ
เรียบร้อย
โอ้ยกูอยากได้กระดูกเพื่อน ปึ๊บ
โอ้ย
ถอยก่อนถอยก่อน
อืม ถอยเพื่อนเพื่อน
โอ้โหไม่ได้ว่ะ
อือหือ
โอ้โหโดนโดน อุ้ยไม่ได้ โดนสลากันคน
เรียบร้อย สาราตันคุโนฮะ
เอาละ
อืม โอ้โหเกเลยมา มา
ก็เก็บไปดิ
これで君の世界
จะเก็บไปเล่นชาติหน้าได้ไง
共に旅立てるぞ。ディオ。パンチは必ず一発だけだ。
อืม อืม
私の肉体が
อืม
อืมอืม
パンチは必ず一発だけだ。
อืม โอ้โหแลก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 
แหลกเลย
แลกเลย
อืมทีเดียวสุดยอด
ยอด
ไปอีกตัวไหม
โคตรแรงไอ้เหี้ย อ๋อมัวมัวมัวละอ่ะไอ้บับเบิ้ล
เดียวเดียวดิ โอ้
パンチは必ず一発だけだ。
เชื่อ เอายูจีเอายูจีเอายูจีอย่างเดียว
กว่าจะแบ็คแฟตมันตายไป้แล้วเพื่อนเลย
ได โอเค เอาดิ ยืนนิ่งทุกแกเลย
ลืมไป มันเป็นเสื้อปิงโอ้โหก่อนไอ้เหี้ย
พูดแล้วต่อ โอ้โหก่อนมึงมีชีวิตแค่สามชีวิตนะ
อืม
เอาก่อนทำไม
ระวังก่อนระวังกระดาษ เบ็ดตกปลามาเลยวะ
อะไรวะ
โอ้โหดูมัน
โอ้โห เอาโดนเลย
ระเบิดซะ
โอ้ยมันจะผลักมันมาหากูทำที่อะไร
โอ้ยหืม
มันจะผลักมันมาหากูทำที่อะไร
อืม เออนั่นแหละมามึงมามึงเก่งเหรอมึงเป็นผู้ใดมึงเก่งมาจากไหน
อืม ขอกระดูกหน่อย อุ้ย
<laughs> ตายสองเลยเหี้ย
ไอ้ตัวน่ารังเกียจเลย
มึงเป็นผู้ใด
โอเค
แปะระเบิด
ไอ้เบอร์นะ เนาะ
อืม
ที่สวยมาเล่นไหนอ่ะแบบนี้คุยเองใช่ได้อยู่ อะไรเนี่ยมาเล่นอะไรกันตรงนี้เนี่ย
โอ้โห เฮียกูตาย
เนี่ยบอก
เอ้า เป็นเกย์เลยเหี้ย
โอเคมันฆ่าคนเลยเหรอ
มันรีบไปใดเด็
ที่อะไรขนาดนั้นด้วย
คีอาร์แอคแท็ก มันจะติดตามเป้าหมาย มันถ้าจะเกย์ได้แบบดูมึงหน่อยนะอ่ะกูเกย์ละอ่ะ
คิดว่ากูอันนี้มั้ง อ่าฮะถ้ากูแค่ตายกดไปจะได้เลยนะ
อ่ะ ไอ้บับเบิ้ล มันติดตามเป้าหมาย
กูจะไม่ไปที่เดมันก็พอนะจะเอากูแล้ว โอ้โห
โอ้ แล้วกูไม่ได้ดัดนะ
ไหวจะวะ
อืม เย้ ว่า
俺で君の世界
เล่นหมดเลยนะ
เย้
共に旅立てるぞ。ディオ。
โดนไหม
パンチは必ず一発だけだ。
โอเค
เรียบร้อยอะก้อนตายสอตายซีละไม่ต้องห่วง
私の肉体が基本だ。
แน่นอนเนี่ย อะไร
ไอ้บับเบิ้ล
パンチは必ず一発だけだ。
โอ้โหหมดอ่ะเย่ หายไปไหน ว้าวว้าว
パンチは必ず一発だけだ。
อืม
อะไรเนี่ย
นี่มันเป็นผู้ใดมันเป็นผู้ใดจะมาสู้บาทหลวงหึ เอาหายตัวเอามาดูใกล้ๆกูนี่ไง
ไปไหนครับ เอาหาย เอายังหมดแล้ว
เนี่ยหมด มันติดตามความรอด
มันมันคิดว่าเราไม่เห็นเลย
อ่ะหายไปไหน
นี่ไง
อ๋อช่วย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  อืม
เอามา ตาม
แต่มันก็เกตอีกครั้งได้หรอก
มันเพิ่งเก็บไปเมื่อกี้นะ
Come on, I light the fuse, she's a rocket.